แม่หลังคลอดแม่ให้นมบุตร อย่าพลาดที่จะทาน 8 อาหารนี้ เพื่อที่จะบำรุงทั้งตัวเองแล้วก็ลูกน้อยนะคะ 1. หัวปลี เป็นผักที่มีเส้นใยมาก มีทั้งแคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ธาตุเหล็ก ช่วยทั้งบำรุงร่างกาย แล้วก็ช่วยกระตุ้นน้ำนมได้ด้วยนะคะ แนะนำเมนูยำหัวปลี แกงเลียง ทอดมันหัวปลี ลาบหัวปลี 2. ขิง ตำราแพทย์แผนไทยบอกว่าสารสำคัญในขิง สามารถช่วยให้คุณแม่หลังคลอด มีน้ำนมที่มากขึ้น แล้วก็ยังช่วยขับเหงื่อขับลม แก้ท้องอืด บรรเทาอาการหวัดได้ด้วยค่ะ แนะนำเมนูไก่ผัดขิง เต้าหู้น้ำขิง มันแกวต้มขิง 3. พืชตระกูลถั่วเช่น ถั่วแดง ถั่วดำ มีโปรตีน วิตามินและแร่ธาตุสูง และถั่วเหลืองที่มีเลซิติน จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างน้ำกับน้ำมัน จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีน้ำนมที่หนืดน้อยลง ไม่อุดตัน แล้วก็น้ำนมไหลมากขึ้นด้วยค่ะ 4. ปลาแซลมอน มี DHA สูง ช่วยบำรุงทั้งสมอง และก็ระบบประสาทของเด็ก ส่วนคุณแม่เนี่ยจะสามารถช่วยลดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้ด้วยนะคะ 5. ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง ธัญพืชไม่ขัดสี ข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต ลูกเดือย เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีเส้นใยสูง ให้พลังงานสูง แต่ว่ามีแคลอรี่น้อยกว่าข้าวขาว คุณแม่ก็จะได้ไม่ต้องกังวลเยอะในเรื่องความอ้วนค่ะ เพราะว่าช่วงให้นมบุตรเนี่ยจะหิวบ่อยมากๆด้วย 6. ฟักทอง มีวิตามิน A เบต้าแคโรทีน ฟอสฟอรัส และก็ใยอาหารสูง ดีต่อระบบย่อยอาหารของคุณแม่หลังคลอดด้วยนะคะ เมนูที่แนะนำก็จะมีฟักทองนึ่ง ผัดฟักทองใส่ไข่ หรือว่าแกงเลียงใส่ฟักทองค่ะ 7. ผักใบเขียว มีวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม แล้วก็ธาตุเหล็ก มีใยอาหารสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงเม็ดเลือด แล้วก็บำรุงกระดูก ช่วงที่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมลูกเนี่ย คุณแม่จะต้องการธาตุเหล็กมากกว่าเดิมถึง 2 เท่านะคะ และเราก็เสียเลือดมากหลังคลอดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ก็เป็นผลดีทั้งต่อแม่แล้วก็ต่อลูกด้วยค่ะ 8. ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทา มีโปรตีนสูง แล้วก็ช่วยพัฒนาทางเรื่องกล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็การเจริญเติบโตให้กับลูกอีกด้วย คุณแม่ให้นมบุตรควรจะทานไข่ไก่อย่างน้อยวันละ 1 ฟองค่ะ ช่วงแม่ลูกอ่อนนี้ทุกคนก็จะเหนื่อยล้ากันมากๆเลยนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำมากๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าหาเวลานอนไม่ได้ก็งีบไปพร้อมลูกเลยค่ะ และช่วงนี้คนใกล้ตัวก็ควรจะดูแลคุณแม่ให้มากๆนะคะ เพราะเป็นห่วงเรื่องภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอีกด้วย